สวัสดีค่ะวันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวสกุชชี่สุด rare ที่ฟิล์มห่วงมากเลยนะคะ และก็นี่คือน้องฟิวคนใหม่นะคะ เพราะว่าน้องฟิวคนเก่าทำงานไม่ดีค่ะ รีวิวไม่หนุกเลยฟิล์มเลยไล่ออกไปแล้วนะคะ ก็เลยหาน้องฟิวคนใหม่มา ไม่ใช่นะคะ นี่คือน้องเฟิร์นนะคะ จากช่องมาดูแฮปปี้ค่ะ นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ น้องน่ารักเงียบๆค่ะ นี่แล้ววันนี้นะคะฟิล์มก็จะพาน้องเฟิร์นนะคะ มาดูสกุชชี่สุดห่วงและสุด rare มากๆของฟิล์มนะคะ อันนี้คือที่ฟิล์มไปหามาเลยนะ rare มากในเก๊เลยนะ นี่น้องเฟิร์นรู้จักบ้างไหม
อืมรู้จัก
รู้จักไหนบ้าง
แมวน้ำสองตัว
แมวน้ำสองตัว อันนี้ยังไม่เคยเห็น สงสัย rare เกิดไม่ทัน
อืม
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้ก็ rare นะ แต่ว่าสงสัยตอนนี้ไม่ค่อยมีขายแล้ว เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงแล้วก็หายากนะคะ นี่เดี๋ยวให้เฟิร์นดูก่อน นี่ก็จะเป็นเค้กไอบูมทั้ง3สีนะคะ ที่สุดแสนจะ rare มากๆ ชิ้นหนึ่งก็เกือบพันเลยนะ แต่ฟิล์มก็ไปหามาค่ะ ไปหามาจนครบ3สีเลยนะ แต่ว่า2ชิ้นนี้ก็ได้มาจากร้านพี่แพรวนะคะ Fairy Tail แล้วก็ชิ้นนี้จากร้านสวอน นี่น้องเฟิร์นลองบีบค่ะ พี่ให้บีบเลยนะคะ ถ้าเป็นน้องฟิวนี่ไม่ได้ น้องฟิวบีบโหด นี่ slow มากเลยนะ เดี๋ยวฟิล์มจะโชว์ความ slow แต่ละสี ที่เขาบอกว่าสีเนี้ย rare สุด สีนี้ rare รองลงมาแล้วก็สีเนี้ยไม่ค่อย rare เพราะว่าชิ้นเนี้ยมัน slow สุดน้องเฟิร์นลองบีบสีนี้ มันจะ slow นิดเดียวเห็นไหมน้องเฟิร์นบีบสีนี้ อันนี้ก็ slow ขึ้นมานิดนึงน้องเฟิร์นสีนี้ อันนี้มัน slow สุดไงมันเลย rare เฟิร์นว่า3สีนี้สีไหนสวยสุด
สีขาว
ทำไมถึงเป็นสีขาว
มันสวย
มันสวย พี่ว่าสีช็อกมันน่าทานนะ เฟิร์นบอกได้หมดแล้วจ้ะพี่ แล้วเฟิร์นรู้จักตัวนี้ไหม
อืมไม่รู้จักค่ะ
ตัวนี้นะคะคือเบสดอรุ่นเก่านะคะ ตอนนี้เขาก็ rare แล้วนะ แล้วก็รุ่นใหม่จะออกมาอีกแล้วนะคะ ดีนะฟิล์มเก็บรุ่นเก่าทันราคาก็ที่ฟิล์มได้มา700 บาทนะคะ ก็ถือว่ายังโล่งใจนะ เป็นชิ้นแรกของ iBoom ด้วยนะที่ฟิล์มมีเฟิร์นลองบีบไหม พี่ขี้เกียจแกะให้อะ พี่แปะสกอตเทปไว้ เฟิร์นลองบีบ ตัวนี้ชื่อบราวน์นะคะ ถ้าเป็นสีขาวชื่อชูก้า เป็นไงเฟิร์นชอบไหม
สโลว์มาก
พี่ว่ามันเหมือนแบบตุ๊กตาที่เขาแบบเอามาเล่นของกันนะ <laughs> ดูปากดูหน้าตาเลยแต่ว่ามันเป็นขนมปังนะคะ แล้วเฟิร์นตัวนี้ชื่อ
อืมไม่
แมวน้ำ เฟิร์นลองบีบตัวนี้ก็ rare นะคะ rare รองมาจากตัวสีทองอันใหญ่เท่านี้ แต่ว่าฟิล์มได้ตัวนี้มานะ เพราะว่าสีทองมันราคาค่อนข้างสูงเกินไปฟิล์มก็ไม่มีตังค์นะ <laughs> ก็เอาตัวนี้มาก่อน แล้วก็ตัวนี้ได้จากร้านพี่ออยนะคะหน้ายิ้มตัวเล็กนะคะ มัน rare นะ มัน rare ทั้งสองตัวเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่า ดูจากแพ็กเกจละความแตกของเขานะ เห็นไหมมันจะแคลกๆ เนี่ยหัวจะขาดแล้ว มีลายเส้นไอบูมด้วย รู้ไหมอยู่ไหน เฟิร์นหาสิ เฟิร์นหาลายเส้นไอบูมตรงตัวสกุชชี่นะ
นี่
เฟิร์นหาเจอ
อยู่ตรงนี้นะคะ
นี่อยู่ที่เดียวกันทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วเฟิร์นอยากรู้ไหมทำไมถึง rare
อยาก
พี่ก็ไม่รู้ <laughs> พี่ถามไม่งั้นแหละ แต่พี่ว่าที่มัน rare เพราะว่ามันไม่มีผลิตแล้ว และมันก็ไม่ค่อยมีคนเอามาขายในประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะมีที่สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไปอยู่เมืองนอกหมดเลยนะ แล้วเฟิร์นรู้สึกยังไงกับสกุชชี่ rare ของพี่คะ
ก็นุ่มและสวยมากเลยอะค่ะ
slow ไหมคะ
โลค่ะ
แล้วก็สกุชชี่มันน่ารักไหมคะ
น่ารัก
น่ารักเหมือนเจ้าของเลยค่ะ น้องเฟิร์นนะคะ อาจจะเงียบไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเขาอาจจะไม่ชินกับฟิล์มนะคะ หรือว่าชินกับสถานที่นะ ก็เลยแบบอาจจะเงียบๆนิดนึง แต่ว่าในช่องมาดูแฮปปี้ของน้องเฟิร์นแล้วก็น้องโฟงนะคะ ก็พูดกันเก่งมากๆเลยค่ะ ทั้ง 6 ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นสกุชชี่สุด rare แล้วก็สุดหวงของฟิล์มนะคะ ที่ฟิล์มเก็บไว้ค่ะ แล้ววันนี้ก็เอามาให้น้องเฟิร์นได้ดูกันนะคะ น้องเฟิร์นรู้สึกยังไงกับสกุชชี่แต่ละชิ้นของพี่คะ เริ่มจากฝั่งนั้นก็ได้
อันนี้ก็ slow มากเลยค่ะส่วนนี้ slow นิดนึงแต่สวยอะค่ะ
น้องเฟิร์นชอบสีขาว
อันนี้ก็ slow นะคะ อันนี้ก็น่ารักดีค่ะ สองตัวนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็ slow ด้วย
สำหรับวันนี้นะคะ ฟิล์มก็ได้เอาสกุชชี่สุดหวงแล้วก็สุด rare ของฟิล์มนะคะ ทั้ง 6 ชิ้นมาให้น้องเฟิร์นดูนะคะ ก็น้องเฟิร์นแบบตื่นเต้นนิดๆนะคะ น้องเฟิร์นบอกว่าน่ารักทุกตัวค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องน้องเฟิร์นด้วยนะคะ คือช่องอะไรคะ
มาดู happy ค่ะ
กดติดตามตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยช่องมาดูแฮปปี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย